เกิด ไปส่งคุณยายจำลองค่ะ เหมือนยูทูบเบอร์จะไปส่งคุณยายจำลองหนึ่งกองทัพนะคะ
เดี๋ยวคนจะเก็บคนละร้อย
มาอะไร
เป็นมาเฟีย
มาอะไรมาอะไร
เอาถามก่อนได้
ถามก่อนบ่าวต้นว่ายายจำลองมาอะไร วันนี้บ่าวยายจำลองมา
จะพาใครมาเย็นนี้
เออใช่
เจ้าถามคนสิ
เออถาม
โอ้ยขึ้นหัวคอพันมาบอกคอยยัง
แล้วขึ้นหัวข้อแล้ว
ก็ถามไปด้วยเลยขึ้นหัวข้อไปด้วย
ใช่
จะพาใครมาเย็นนี้
ดันค่ะดันให้
2 ชั่วโมง27 นาที
โอ้เสื้อสวยนี่
แต่งหน้าสวยมากเลย
เดี๋ยวผมตามไป
เป็นไงเป็นการเมื่อกี้ถามอะไรไป
ต้นจะมาสัมภาษณ์
จำลองจะพาใครมาเย็นนี้ครับ
จะพาน้าตายน้องสาวป้าแตน
ได้
ยินไม่ผิดหรอก
ข่าวดังครับข่าวดังครับข่าวดัง
มาหาป้าแตนเพราะน้าตายเป็นน้องสาวป้าแตน
อ้าว
เอายังไง
มันร้อนเอามันร้อน
และที่มานี้เนื่องในเรื่องอะไรครับผม
ที่มานี่ลุงพล
ไม่ครับ
ลุงพลเขามาลงไล่จากเถื่อ FC ให้คนมาบอกให้ลุงพลลงไล่
คน
ก็เลยชงย่าอาชีมา
29,000แล้ว
ให้ย่าอาชีมาลุงพลก็ยังว่าวอยู่ค่อยมา ก็เลยลงซะ
ไม่หมายถึง
โอ้ย29,000 28,000
น้องป้าแตนมาเนี่ย
ค่อยไม่ได้ชวน
อ้าว
เอา
แต่ว่าเจ้าสิมาส่วน
ไม่เขาอยากมา
โอ้เขาอยากมาเองพ่อแม่พี่น้องเขาอยากมาเอง
พี่น้องเขาอยากมาเองเขาอยากมาปากช่องด้วย เพราะว่าเขาทำยูทูบเบอร์หน้าตายโกกอก เข้าไปกดไลค์กดแชร์เด้อ
เหตุผลอะไรบ้างที่อยากมาด้วยว่า
เหตุผลนี่ยังไม่ได้ถามเขาค่ะ
ที่
ต้องมาถามตอนช็อตเด็ดที่มานี่
โอเคนะครับผมเอามีช็อตเด็ดด้วย
ค่อยไปถามเขาค่อยก็ได้ช็อตเด็ดผู้เดียวค่อยปันแบ่งให้ทุกคนเอา
โอเคโอเค
ถูกต้องหรือถูกต้ม
สุดยอด
ยอดครับสุดยอด
เจ้าที่ปล่อยค่อยไปแล้ววะ
มากี่โมงครับ
มากี่โมงครับเดี๋ยวดักรอครับ
สีค่ำๆในจักหน่อย
สีค่ำ
ให้ตะเวนมันตกก่อน
6 โมงแรง
รู้จักตะเวนอยู่บ่
ดวงตะวันครับ
ดวงตะวัน
เอาละเราเมื่อยเอาละขอบคุณหลายๆค่ะยายเราเมื่อย
ขึ้นไหมตอนนี้เสียง
ไม่กดจ้าเอ้าไม่กดแล้วบอกเขาทำไมเขาไม่กดจ้าเขาบอกไม่กดแล้วบอกทำไม
ไม่กดอะไรคะ
ไม่กดไลค์
ไม่กดไลค์ก็แล้วแต่เธอ
เสียบชาร์จก่อน
ไม่กดไลค์ก็แล้วแต่เธอไม่อยากเบิ่งก็แล้วแต่เธอแต่ที่แน่ๆนะเธออยากเบิ่งเธอถึงรู้ว่าไม่กดไลค์
อ้าว
จบไหม
ถือว่า
ไม่จบ
ไม่จบ
เอาครบ8 นาทีก่อนครบ8 นาทีก่อน
ดูสิดูเอาเลยคนทั่วประเทศไทยป่านนั่นก็ว่าแต่ยายล่องใจให้ ว่าแต่ยายล่องบ่ดียังบ่ถึง8 นาทีบ่ต้องไป ตกลงข่อยแล้วเอาใจทุกคน
ว่าวล้นนครับว่าวล้นนเดี๋ยวบันทึกก่อนเริ่มไหมเริ่มไหม
ยายจำลองเราโดน
สีส่งสีส่งผม รถนี่ครับ
แล้วเมื่อบ้านนั่นแล้วเลย
พี่เองรอไปส่งนะครับป้า
เอาไปส่งไป
มีอะไรกันครับเรื่องรถนี่ ยายยายยายลงมา
เดี๋ยวรถอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เกือบ
รถชน
แล้ว
มอไซค์มาครับพ่อ
ระวังรถระวังรถ
มอไซค์มาเลย
ไปแล้วยายเมื่อบ้านแล้วจ้า คุณเอกจะไปส่งเราบ่
พี่เองจะไปส่ง